วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดช่างไทยมาให้เราลับคมแล้วก็ทำซองด้วยนะครับผมเล่มนี้ก็ผ่านการใช้งานมานะครับเนี่ยสภาพใบมีดมีสนิมกินลึก แล้วก็มีรอยยางไม้นะ เข้าไปซึมในเนื้อเหล็กเหมือนผีสิงเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหบักกึดนะครับผมโอ้โหแรงมากเล่มนี้ ความคมนะครับผมก็มีดใช้งานบวกสนิมกินแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับผมก็เดี๋ยวลับคมแล้วขัดสนิมออกแล้วเป็นไงมาชมกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะครับนะใบมีดกลับมาขาวใสนะ สนิมกับยางไม้หายไปแล้วนะครับเนี่ยใช้เวทมนต์ปัดเป่าให้นะครับผมนี่ฮะเหลือแต่เนื้อเหล็กใสปิ๊งๆนะฮะแล้วก็มีอาจจะมีรอยตามดนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามธรรมชาติของเหล็กที่เคยถูกสนิมกินนะครับแต่ก็ขาวเกลี้ยงนะฮะขาวเกลี้ยงแล้วเทียบกับภาพเดิมๆก่อนส่งมานะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหต่างกันชัดเจนนะก็ฟ้าก็เหวเลย มาพร้อมซองพลาสติกแข็งนะครับผมตัวนี้คอกลมต้องติดสายผ้ารัดนะครับผมเนี่ยฮะแน่นตึบปลอดภัย ความคมกดกระดาษสบายๆฉลุยพร้อมลุย ในโลกทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง แต่ความเชื่อใจยั่งยืนที่สุด